สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบกับ Bao Yong กับล่างสอเช่นเคยนะครับมื้อนี้มาพาพี่น้องมาสู่เมนูแซ่บของอีสานบ้านเฮานะครับนั่นก็คือ แกงเห็ดระโงกพี่น้อง ก็ได้มื้อนี้ได้ผู้ซอยมาสองคนครับพี่น้องน้องพิงครับคุณลันนะครับสิมาแกงเห็ดสู่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง พอแล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยครับด้านหลังครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับเห็ดระโงกแดงครับพี่น้องมื้อนี้สิแกงสู่พี่น้องเบิ่งเลยครับเด้อจึงใดก็อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้อง รับรองว่าอร่อยแซ่บ ครับก็ได้ผู้ช่วยมาอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือคุณแม่ผมเองครับอ่ายายคำนะครับอะลางสะออนนั่นแหละครับสิมาแกงเห็ดให้พี่สู่พี่น้องเบิ่งเด้อครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเห็ดที่หามาได้เบิ่งเมื่อคืนครับว้าดพี่น้องมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง อยู่ที่ทุ่งหนองไฮเด้อพี่น้องครับสิเอามาแกงใส่ สมบักติ๋วอ่อนเนาะให้พี่น้องเบิ่งครับโอ้ยพี่น้อง เห็นแล้วเป็นตาสะอ่อนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แกงเห็ดระโงก
มันบ่ค่อยมีสารหยังเดะ
โอ้เห็ดโคนบ่คือดอกงามเลย
บ่
ครับ
เห็ดระโงก
บ่แม่นโอ้เห็ดระโงก
ครับพี่น้องครับหลังจากเฮาได้มาเฮาก็มาล้างเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับเห็ดระโงกแดงครับพี่น้อง ก็จากที่เฮาไปเก็บมาเนาะตอนกลางคืนพี่น้องครับเพราะว่าต้องมาเยี่ยงเขานะครับจังสิได้
มันเกิดบ่ลอยพุ่นแหล้ว
มาหาเห็ด เรามาซื้อเห็ดนะพี่น้องเนาะครับเอาไปแกงครับพี่น้องครับมีสมพรเนาะนี่แหละครับเราก็มาขายบักพริกเนาะใหญ่เนาะแวะมาเห็นเห็ดก็เลยซื้อเห็ดนำพี่น้องครับ ภาพบรรยากาศ
แบบนี้ได้ไหม
ตอนเช้าๆพี่น้อง ลมเย็นสบายสบาย หลังจากที่เราเอาขามันออกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเราก็มาแช่น้ำเกลือครับ
มันหอมเนาะ
เพื่อให้เห็ดมัน สดล้างความสกปรกออกจากหากมันเนาะพี่น้องเนาะ
เห็ด
ครับพี่น้องครับนี่เด้อครับเห็ดระโงกเฮาครับพี่น้องเห็ดระโงกแดงครับโอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องครับ
เห็นเห็ดแล้ว
ครับพี่น้องครับหลังจากเฮาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาใส่ถาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาถึงขั้นตอนเบิ่งวัตถุดิบเด้อพี่น้องเด้อว่ามีเครื่องปรุงอิหยังแหน่พี่น้อง ว่าแกงเห็ดระโงกเฮานี่มีอิหยังแหน่ก็สิให้น้องรันเพิ่นได้ บอกพี่น้องนะครับเนาะครับอันดับแรกครับน้องรัน
ก็มีน้ำย่านางคั้นสด
ครับ
พริกสด
ครับ
หอมแดง รสดี ชูรส น้ำปลาร้าต้มสุก ก็สิมียอดใบโมงใช้แทนผักติ้วก็ได้ค่ะ แล้วก็สิมี ใบผักอีตูไทย ใส่แทนผักอีตูดีบ้านเราหรือใบกะเพรานั่นเอง
เพื่อเพื่อหยัง
เพื่อให้รสมันออกรสจัดแหน่ มันหอมแล้วมันจะออกเผ็ดเผ็ดแหน่ค่ะ
อืมครับครับ
ค่ะ
โอ้พี่น้องครับหิวข้าวแล้วครับพี่น้องไปพี่น้องว่าเอาอะไรครับไปปรุงไปแกงกันเลยพี่น้อง
ไปกันเลย
พี่น้องครับ เห็ดระโงกเนาะพี่น้องเนาะเห็ดระโงกแดงแกงใส่ยอดผักติ๋วอ่อน และ โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องว่าแล้ว น้ำลายไหลเลยพี่น้องหิวข้าวขึ้นมาทันทีเลยครับบัดนี้ ไปไปพี่น้องไปว่าแล้วเราก็ไป แกงกันเลยพี่น้องไป
ทานเผ็ดบ่เผ็ด
ตำบักพริกก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ
บ่ต้องเผ็ดแรงได้กินไปได้
อืม รสจัดหน่อย
มีอันนี้ได้ใส่หัวไข่บ่
ไม่ต้อง แกงธรรมดาเรานี่แหละ
แล้วก็ตำเลยค่ะ
ตำพอบุบ
อย่าทำมันเสถียร
ตำพอบ่ต้องละเอียด
ไม่เยอะ
พ่อพ่อตำพ่อบุบบุบ
แรงค่ะแกง
ครับตำพอบุบๆเลยพี่น้องเด้อบ่ต้องแตกแห้งครับมันสิ
เสร็จเรียบร้อย เราก็มาเอาน้ำย่านางใส่หม้อเพียงเอาปืนยิงออกไปลูก
บ่แซ่บเพิ่นว่า
น้ำได้หน้ารับแรงค่ะ
น้ำยานางใส่ หมดไปเลยค่ะ ใส่หมดไปเลย
ใส่ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยนะคะ
เพราะว่าเรากะมาพอดีแล้ว อ่า ใส่ไปเลย
อ่า
เสร็จแล้วก็เอาพริกลงไปก่อน
อ่าไม่มีอะไรช้อนตัก
ครับ ปรุงเด้อพี่น้องเด้อครับ
ใส่ชูรสลงไป
ชูรสจักหน่อย
นิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหัวใจสำคัญ ใส่หลายแหน่ เพราะแกงเห็ดบ้านบ้านเราต้องเน้นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุก
สองช้อน
ใส่สองช้อน
อ่า
ใส่สองช้อนครึ่งนิดนึง เพราะว่ามันสุกแล้ว มันจะไม่เค็มจัด เสร็จเรียบร้อย ตั้งเตาเลยค่ะ
เอาผัก
เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่เห็ดลงไปอีกที รอให้น้ำเดือด
พี่น้องครับน้ำเดือดแล้วเด้อครับพี่น้องก็ถึงเวลาเอาเห็ดลงแล้วครับ
เอาเห็ด
ครับ
เกลือมัน
แล้วค่อย ใส่เห็ดลงไป
โอ้อร่อย
นี่
ก็ยังใส่น้ำน้อยแต่เนาะ
เพราะว่าขันน้ำในเห็ดมันจะมีอยู่แล้วนะคะ เพอเวลามันออกมามันจะเยอะอยู่แล้วพอดีเลยค่ะ
ถ้ามากน้ำหลายเราก็เติมเอาอีกได้น้ำซุป
อ่า
อืมครับ
เดี๋ยวเราใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็มาปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ให้น้ำมันเดือดสักนิดนึงค่อยใบ ใส่ ใบมุงลงไปเลยค่ะ
ครับเหตุผลที่เพิ่นใส่น้ำน้อยๆนะพี่น้องเพิ่นบอกว่า คันเราใส่น้ำหลายครับน้ำอยู่ในเห็ดมันมีอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะคันเราใส่น้ำหลายน้ำเห็ดออกมามันก็สิหลายหลายขึ้นไปอีกพี่น้องมันก็เฮ็ดให้รสชาติมันเสีย แม่นเนาะเข้าใจเนาะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ ต่อไปก็มาใส่ใบมุงกันเลยค่ะ คันเราอยากเปรี้ยวมากเราก็ใส่เยอะ แต่ตอนนี้เรากะว่าพอดีแล้วค่ะ เราใส่ประมาณพอกำมือหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย เราใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ใบมงลงไปเลย
จากนั้นเราก็จุดไฟนะฮะ
ใส่อีกให้มันรสชาติเปรี้ยว
นี่ฮะ
เพราะเราต้องการรสเปรี้ยวนิดนิดให้มันหอมของใบมง
แล้วจะจุดไฟนะฮะ
อันนี้ก็กระปุกน้ำตาลเด้อค่ะ ถ้าเฮาอยากหวานแหน่ก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเด้อค่ะเด้อ
ครับ
บัดทีนี้เฮาก็ มีอีกอันนึงค่ะ คือตอนนี้สำหรับว่าข้าวคั่วเนาะค่ะถ้าอยากถ้าชอบหอมนะคะต้องเอาอันนั้นใส่ลงไปจักช้อนสองช้อนชาก็ได้ค่ะโรยๆโรยๆก่อนสิกินเด้อค่ะเด้อแซ่บหอมค่ะ
ครับพี่น้องครับ
เนี่ย
เราก็ใส่
โอ้ยรสชาตินี่หอมค่ะอุ้ย
แล้วก็ทีนี้เราใส่ลงไปเราใส่ลงไป
หอมห่วยห่วยเลยค่ะแซ่บคืออยากกินข้าวและล่ะนี่
เราก็ใส่ลงไปนะฮะแล้วทีนี้
ครับพี่น้องครับก็มาถึง
หน้าตาเป็นแบบนี้นะพี่น้อง
การตักใส่นะพี่น้องเนาะ
นี่ฮะ
หลังจากเห็ดสุกครับตักใส่ถ้วย
เราก็จะหั่นซอยให้ได้นะฮะเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
อันดับแรกเราจะหั่นแบบนี้กันนะครับ
เบิ่งดีละครับ
และจากนั้นเราก็ค่อยหั่นใส่เห็ดหอนะครับ
อ่าพ่อ
ใส่ลงไปเลย
เอาเอาเอาอันนั้นพักอันนั้นใช่
นี่เลยเลยก็ได้
เออ
ตักใส่มาเต็มถ้วยแล้วพี่น้อง
แล้ว
เอาน้ำมันน้ำ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะกลิ่นเหม็นฉุนออกมาเป็นไง เดี๋ยวก็
ครับพี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัก
โอเค
วางใส่ถาดเด้อพี่น้องเด้อครับ
ชิมชิมชิม
นี่แหละครับ เห็ดระโงกพี่น้อง แกงเห็ดระโงกอุทุมพรพิสัยครับ กับอะลางสะออนพาแซ่บพี่น้องมื้อนี้ครับ เป็นไงแซ่บปะ
โอเค โอเค
โอ้ยครับโอเคครับผมละว่าน้ำลายไหลแล้วครับอยากกินอะไรครับหิวข้าวพี่น้อง
อืมหอม
เบิ่งนี่ละพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ ตักข้าวสวยเนาะ
ข้าวสวยกิน
มา กินพี่น้องครับเดี๋ยวขอเวลาเคลียร์ เตียงแป๊บนึงพี่น้อง ครับพี่น้องครับกลับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะตรงสุดท้ายก็คือการกินนะครับพี่น้องกินข้าวห่วมผ้านะครับ แกงเห็ดก็แกงเห็ดเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หอมหุยๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งดีนะครับ มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง
<laughs>
อ่ะลองซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่งแม่แซ่บบ่
มา โอ
ซิมเบิ่งล่ะ
้
รสชาติเป็นจังไง
โอ้
เดี๋ยวลองซิมสู่พี่น้องเบิ่งครับเป็นจังไงครับรสชาติ
อืม แซ่บเยี่ยมค่ะค่ะหอมหอมด้วยผักอีตูไทยค่ะ ต้มด้วยผักอันนั้น ใบม่วงอ่อนๆ
อืม
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวความกรุบกรอบของมันนะพี่น้องเนาะแซ่บแซ่บครับ
ความกรอบของเห็ดระโงกนี่ค่ะความหอมของเห็ดระโงกก็เขาก้มกลอมก็ข้าวเจ้าเฮาพอดีเลยค่ะ
แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บอีหลีครับ
เออ แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
ครับพี่น้องครับสำหรับ
แซ่บเนาะ
มากินข้าวนำกันนะยาย
มากินข้าวด้วยแกงเห็ดระโงกโอ้ย เออ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปหน้า Bao Yong สิพาเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินก็อย่าลืมเบิ่งนะครับเด้อติดตามมาผมนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเนาะครับ ตอนนี้ช่องอะลางสะออนก็มีผู้ติดตามแล้วร้อยกว่าคนครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆของผมนะครับ คันมองระยะใกล้ก็คันพี่น้องยังติดตามกันอยู่ก็ คือสิสิมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกเนาะครับพี่น้องเนาะ อันเรื่องต้นบ่สำคัญครับพี่น้องแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการถ่ายทอดภูมิปัญญาวิถีชีวิตอีสานของบ้านเฮาให้ออกมาดูดีที่สุดนะครับเนาะพี่น้อง กับมื้อนี้แกงเห็ดระโงกพี่น้อง
โอ้ข้าวพี่น้องเอ้ยสิกินเหมือนบ่
ครับสำหรับมื้อนี้ผมทั้งสามคนก็คงต้องลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อครับพ้อกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอะลางสะออนค่ะ
อ่ากินข้าวกินข้าว